ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันกับเลขสูตรคำนวณนะคะ ในคลิปนี้จะมีเลขของอาจารย์ชัยภูมิกับเซียนบุรีรัมย์นะคะงวดที่ผ่านมาเซียนบุรีรัมย์กับเขา50นะคะ อาจารย์คนชัยภูมิกับเขา50สำหรับมื้อนี้นะคะนนทิยาร่วมคลิปในสองอาจารย์ในคลิปเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาบ่หลาย เวลาหน่อยแล้วก็คลิปก็หลายนะคะ คนละ5 นาทีนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนชัยภูมิกับเซียนบุรีรัมย์ข้างล่างอย่างเดียวนะคะ
โหล
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงค่ะโชคดีบ่งวดที่ผ่านมาหนูเห็นอยู่
โอ้ โอ้ ยมันบวกเกินค่ากันหรอก
ใจเคืองมันวะค่ะ
ครับใจครึ่งเดียว
เลขอันเนาะเลขอันงวดที่ผ่านมานี่ซื้อยาก
เออโทรหานนทยาก็เลยบ่โอ้ไปใส่น้อวะ
ยากอีหลีค่ะพ่อถ้าใกล้มือเลขออกนี่จักสิไปจังใดเพราะว่าคลิปหลายเราสิไล่ลงบ่ทัน
อืม โทรหาหลายเที่ยอยู่อ้าวพอได้ก็ไปหากูเห็งแล้ว
บ่ได้รับเพราะว่าหนูเวลาพ่อโทรหนูถ่ายคลิปอยู่บางทีหนู
อืม
โหลดวิดีโออยู่จั่งซี้ค่ะบัดนี้สิโทรกลับเดี๋ยวผู้นั้นก็โทรเขาผู้นี้ก็โทรเขาเอาไปมาลืมเลย
อืม
<laughs> หลายค่ะ
ครับเออไปปล่อยให้กูเฮงแล้วล่ะ50 น่ะ
บ่ค่ะ เห็นอยู่50ตรงๆ
เออ 50 บอกว่าบ่ได้กลับเลยกูเฮงวะ
อันนี้เขาเจ้าดูด ไปลงคลิปอัน
อืม
ดูดเอาคลิปลุงเฮงไปลงช่องนนทิยา
อืม
พารวยไปลงช่องเพจปลอมบัดนี้เขาเจ้าก็จังไล่มาถามหนูว่าเมื่อไหร่จะปล่อยพะนะปล่อยยังได้หนูบ่ได้เป็นผู้เอาไปลงเนาะเพจปลอมดูดไปลงเนาะ
อืม อืม
เพจปลอมมันหลายก็อย่างนี้ทั้งช่องนนทิยาพารวยนนทิยาหาเก้า
อืม อื
เพจจริงบ่ค่อยได้ลงช่องเด้หนูอันไปโรงเรียนยากสอนนักเรียนน่ะ
ม ครับครับ
โอ้ยหนูละเมื่อยนำอยู่ มันก็บ่เป็นลายมือหนูเนาะเขาเอาไปขึ้นโซ่ช่องหนูที่ว่าเป็นลายมือลุงเฮงเนาะ
ครับ
ว่าหนูบ่ได้สัมภาษณ์พ่อจักเที่ยเนาะ
อื
<laughs> ยากงวดนี้ฝันดีบ่คะ
ม เอาฟันมันเห็นเป็นเลขกันหกตัว
หึ
เลขของฟันนั่นน่ะหกตัว
จำได้ทั้งหกตัวบ่
จำได้หมดเลยเป็นเลขของฟันเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
ห้า
ห้า
สอง
สอง
ห้า
ห้า
สอง
สอง
สองนี่ละ
โอ้
นี่เลขของฟันน่ะ
ฝันแต่มื้อใดนี่พ่อ
โอ้ยฝันตั้งแต่ไล่ๆกันออกแล้ว
ฝันว่าเลขออกหรือฝันจังใดค่ะหกตัวนี่แม่นลังท้ายแล้วแม่นรางวัลที่หนึ่งบ่
หกตัวเนี่ยคล้ายๆก็เรียกหุ้นเนี่ย
อ๋อมันไหลมา
ไหลมาคือเรียกหุ้นน่ะไหลลึกๆๆก็จำได้สินะจำได้หูเมียผู้ดีก็เลยเขียนไว้
อื ม อืม
นี่เลข
522
ครับ นี่แหละ นี่เลขความฝันตัวเนี่ย
จ้า เลข 152 522
เลขความฝัน เอาเลขสูตรเนาะ
ค่ะ
เลขสูตรนี้เอาปล่อยเลขสามตัวสองหางเนะ
ค่ะ บนล่างเลยมันบ่ค่ะ
บนบนบน
บน
บนก่อน 038
038
960
960
44
44
ครับสามหางเลขบนนี่เลขล่างเด้อ
เลขบน เลขล่าง
ครับเลขล่าง
ค่ะ
92
92
91
91
99
99
เนี่ย
เน้น
บ่ต้องขึ้นบนเด้อ
เน้นชุดใดค่ะพ่อ
เน้นสามชุดเนี่ย อันเลขล่างตีเลขล่างเอาบนนั่นละสามชุดมันไม่ได้กลับหรอก
อ๋อ ตรงตรง
ตรงๆไม่ได้กลับ แล้วก็บนขึ้นบนซ้ำล่างอย่างเดียว
ไม่ต้องกลับ
ครับ
เฮ้ยสายเขา <coughs> สรุป นะคะหนูทวนกัน แนวทางของอาจารย์คนชัยภูมิงวดวันที่1 มีนาคม 2568 เลขฝันว่าเลขไหลมา6โตจำได้152 522สำหรับเลขสูตรข้างบนนี่038 960 กับ 44 ข้างล่าง 92 91 99 ตรงๆ ไม่ต้องกลับตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ครับครับตรงครับ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานี่ ของเพิ่นข้างล่าง50มาตรงๆนะคะ สามารถย้อนหลังไปเบิ่งได้อยู่ช่องลุงเฮงนะคะ50ล่างมาตรงๆสำหรับงวดนี้มา3คู่ตรงๆบ่ต้องกลับนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อมื้อนี้โทรมาแต่เช้ามีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วล่ะ
ฝันดีบ่
ว่าได้ฝันหรอกครับวันนี้ว่าได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
เอาเลข คำนวณนี่แหละสูตรคำนวณ
เลขคำนวณย้ำโค้งสุดท้ายเห็นบ่ค่ะพ่อ อ้าวนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ทางวันนี้ผมจะวางเลย มาครบร่างหรือห้าตัวมาสองตัว
คลิปนี้จะเป็นล่างอย่างเดียวบ่ค่ะ
ครับล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว ห้าตัวมาสองตัวบ่ค่ะ
ครับห้าตัวมาสองมาแค่สองตัวอีกสองสามตัวก็จะหลุดไป
มาสองตัว หาตัวมาสองตัวมีตัวใดแน่ค่ะ
1 2
มีหนึ่ง มีสอง
3 6 7
มีสาม มีหก มีเจ็ด
1 2นี่ผมก็ให้ไป ชุดก่อนแล้วละ1 1กับ2 1กับ 2แล้ว 7 อีกตัวหนึ่งให้ไปแล้วเหลือ6กับ3ยังเหลือได้ให้ตอนนี้มาครบแล้ว
มีหนึ่งมีสองมีสาม มีหนึ่งมีสองมีสาม มีหก มีเจ็ด จับคู่เดี๋ยวพ่อ
จับคู่ก็จะมี61
61
62
62
63
63
71
71
72
72
73
73อีกตัวหนึ่ง
ครบแล้ว
เน้นตัวใดค่ะเน้นตัวใด
เน้นชุดเดิมที่ผมให้เขาคอละ71 72นั่นแหละ
เน้น71 72
กันก็61 62ไอ้ตัวรอง
ตัวรอง
ตัวกัน 73 63
สามตัว ห้าตัวมาสองตัว สรุป แนวทางโค้งสุดท้ายของเซียนบุรีรัมย์งวดวันที่1 มีนาคม 2568 ล่างอย่างเดียว5ตัวมา2ตัวมี1มี2มี3มี6มี7จับคู่61 62 63 71 72 73เน้น71กับ72ตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ครับครับครับตรงกัน
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง FC พิจารณานะคะ เพิ่นก็ให้ เป็นล่างอย่างเดียวนะคะเซียนบุรีรัมย์โค้งสุดท้ายล่างอย่างเดียวนะคะ5ตัวมา2ตัวนะคะ ตามนี้เลยนะคะ หาโตมา2โตหาโตมา2โตนี่เป็นเลขล่างนะคะ คลิปนี้ล่างอย่างเดียวมี2มี1มี3มี6มี7นะคะเพิ่นจับประกบให้61 62 63 71 72 73นะคะ เน้นที่71กับ72ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ค่ะนนทิยาค่ะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของเซียนบุรีรัมย์นะคะ